สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์กาแฟดำซึ่งเขียนโดยคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ 27 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 ให้ชื่อว่าความขัดแย้งระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ลามข้ามปีหรือไม่ แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยคุณสุทธิชัยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ซึ่งกำลังร้อนแรงขึ้นในปีนี้เนี่ยแล้วก็ทำท่าว่าจะลามเข้าสู่ปีใหม่ค่อนข้างแน่นอนเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ของฟิลิปปินส์ ได้ประกาศออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บอกว่าความตึงเครียด แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในทะเลจีนใต้ ดังนั้นควรที่จะได้รับการตอบสนองแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเช่นเดียวกัน นี่เป็นคำพูดของประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เป็นถ้อยประโยคที่กล่าวหลังจากที่เจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์เนี่ยได้รายงานว่าทางการจีนหรือว่าทหารเรือของจีนเนี่ย ได้ใช้ปืนฉีดน้ำยักษ์โจมตีเรือในพื้นที่พิพาทในทะเลทั้งสองแห่งเป็นเวลานานติดต่อกัน2วันแล้ว เหตุการณ์ที่เผชิญหน้ากันเนี่ยแบบนี้ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว4ครั้งนะครับ ล่าสุดนำไปสู่การที่ฟิลิปปินส์ได้ยื่นประท้วงทางการทูตกับจีนเป็นครั้งที่ 64 ในปีนี้จากทั้งหมด 130 ครั้งด้วยกันนับตั้งแต่มาโกสจูเนียร์ขึ้นสู่อำนาจเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว เหตุการณ์บางส่วนที่รายงานโดยฝ่ายฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยเช่นเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ หน่วยยามฝั่งของจีนยิงเลเซอร์ระดับที่ใช้ในกิจการทหาร ยิงไปที่ลูกเรือของเรือหน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์ เรือประมงหรือว่าเรือทหารติดอาวุธของจีนมากกว่า100ลำเนี่ยจับกลุ่มกันในน่านน้ำรอบแนวปะการังสันดอนและก็ลักษณะอื่นๆที่เป็นข้อพิพาทอยู่ เหตุการณ์ทำนองนี้เนี่ยเกิดขึ้นอย่างน้อย2ครั้งในเดือนมิถุนายน แล้วก็เมื่อเดือนธันวาคมนะครับ นอกจากนี้ครับจีนยังติดตั้งแผงกั้นลอยน้ำมีความสูง300เมตรใกล้กับสันดอนสกาโบโรในน่านน้ำที่ต่างฝ่ายต่างก็อ้างกรรมสิทธิ์เมื่อเดือนกันยายน ฟิลิปปินส์ก็สั่งให้รื้อออกโดยบอกว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับเรือของจีนใช้เครื่องฉีดน้ำเมื่อเดือนสิงหาคมเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมในภารกิจที่ทางการจีนอ้างว่า ได้มีการละเมิดหรือว่าล่วงล้ำเข้าน่านน้ำของจีนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต การปะทะกันเนี่ย ยังนำไปสู่การกระทำอื่นๆซึ่งส่งผลให้เกิดการชนกันและทำให้เรือเสียหายอย่างน้อย2ครั้งด้วยกัน เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่ว่ามานี้นะครับมาพร้อมๆกับสงคราม ทางด้านวาทกรรมฟิลิปปินส์เรียกเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ว่าการบังคับขู่เข็ญที่ไม่ได้เกิดจากการยั่วยุของฝ่ายเรา ฟิลิปปินส์บอกว่าถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินทางทะเลและทำให้ลูกเรือชาวฟิลิปปินส์เนี่ยต้องตกอยู่ในความเสี่ยงด้วย แต่ขณะเดียวกันเนี่ยทางการจีนกลับ ออกมาตอบโต้ฟิลิปปินส์และบอกว่ากำลังใช้กิจกรรมบังคับใช้กฎหมายเพื่อจัดการกับการละเมิดอธิปไตยของจีนซึ่งไม่อาจจะโต้แย้งได้การกล่าวอ้างนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าสิทธิทางประวัติศาสตร์ในทะเลจีนใต้ ทีนี้มีคำถามครับ เกิดคำถามว่าทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นของใครกันแน่เป็นของจีนใช่หรือเปล่า คำตอบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปถามคำถามนี้กับใครนะครับ ย้อนกลับไปในปี 2009 จีนได้เปิดเผยต่อสหประชาชาติว่า เส้นประ 9 เส้นที่ทำให้จีนสามารถอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้ ได้ไม่ต่ำกว่า80%นะครับ นอกจากฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยยังมีประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเวียดนามอย่างมาเลเซียและก็บรูไนยังอ้างสิทธิ์ในบางส่วนของมหาสมุทรอันกว้างใหญ่แห่งนี้ ซึ่งเป็นเส้นทางเดินทะเลที่สำคัญสำหรับการค้าโลกมูลค่าปีละไม่ต่ำกว่า3ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็เป็นแหล่งสำคัญของทั้งการประมงและก็ก๊าซสำรองอีกต่างหาก หลังจากที่มีการเผชิญหน้ากันเมื่อปีพ.ศ. 2555 ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ที่สันดอนสกาโบโร ฟิลิปปินส์ก็ได้นำเรื่องนี้ไปสู่การพิจารณาของอนุญาโตตุลาการที่กรุงเฮกในปีต่อมา ฟิลิปปินส์ต้องการให้จีนเนี่ยปฏิบัติตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเล ซึ่งกำหนดเขตเศรษฐกิจจำเพาะของประเทศเอาไว้ที่200ไมล์ทะเลจากแผ่นดินใหญ่ของประเทศ ปรากฏว่าคำตัดสินของคณะอนุญาโตตุลาการครั้งประวัติศาสตร์เมื่อปี 2016 เนี่ยนะครับ ระบุว่าข้อเรียกร้องของจีนเนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานทางกฎหมายเลย ทางการจีนไม่ยอมรับคำวินิจฉัยนั้นและประกาศว่าคำตัดสินนั้นไม่มีผลและให้เป็นโมฆะไป แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปประมาณปี 2002 เนี่ยนะครับตอนนั้นจีนกับสมาชิกสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนเนี่ย ได้มีการลงนามในปฏิญญาโดยให้คำมั่นซึ่งกันและกันว่าจะไม่อาศัยหรือว่าพัฒนาพื้นที่ที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ในทะเลจีนใต้ แต่พอถึงปี 2007 ทางการจีนเริ่มส่งกำลังทางทะเลแล้วก็ไปสร้างฐานทัพทางทหารในหมู่เกาะสแปตรีซึ่งเป็นข้อพิพาท เป็นข้อมูลที่บันทึกโดยเจ บาตงบาคัน ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันกิจการทางทะเลและกฎหมายทะเลแห่งมหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์นะครับ ในเดือนธันวาคมปี 2022 เนี่ยมีรายงานจากสื่อตะวันตกบอกว่าจีนกำลังดำเนินการโครงการถมทะเลใหม่ในพื้นที่ของทะเลจีนใต้แต่ทางการจีนปฏิเสธข้อกล่าวหานั้น ต่อมาครับในปีพ.ศ.
2545 มีคำแถลงที่กำหนดให้ทุกฝ่ายเห็นพ้อง กับหลักปฏิบัติหรือว่า Code of Conduct เพื่อกำหนดบรรทัดฐานในเส้นทางทางน้ำแต่เชื่อไหมครับว่าประเด็นนี้เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ต้องเจรจาต่อรองกันโดยไม่มีข้อสรุปชัดเจนอะไรทั้งสิ้น แม้ว่ารายงานล่าสุดเนี่ยจะระบุว่าควรจะมีการเจรจาให้เสร็จสิ้นภายในเวลา3ปีก็ตาม คำถามคือว่าทั้งจีนและฟิลิปปินส์ได้พยายามที่จะแก้ปัญหานี้ยังไงบ้าง ในสมัยประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ตอนนั้นเนี่ยนะครับฟิลิปปินส์หันมาตีสนิทกับจีน แล้วก็โยนคำวินิจฉัยของอนุญาโตตุลาการเนี่ยทิ้งไปแล้วก็ประกาศให้สหรัฐถอนตัวออกไปจากความสัมพันธ์กับฟิลิปปินส์ จีนยื่นมือมาจับอย่างรวดเร็ว และก็ตอบสนองท่าทีอย่างเป็นมิตรของดูเตอร์เต้ด้วยการลงนามในข้อตกลงที่จะพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติบริเวณนั้นร่วมกัน แต่ปรากฏว่าสถานการณ์พลิกผันไปอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อมาโกสจูเนียร์เกิดชนะการเลือกตั้งขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้นำประเทศของฟิลิปปินส์เกมก็เลยเปลี่ยนครับเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนในระดับที่ร้อนแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลยทีเดียว เอาละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเรื่องความขัดแย้งเนี่ยจะบานปลายแล้วกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านี้หรือไม่โปรดติดตามนะครับ